รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ผู้รักประชาธิปไตยในพม่ายังคงเดินประท้วงทหารพม่าโดยไม่หวั่นต่อโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงไปติดตามกันครับ ผู้ชุมนุมประท้วงในกรุงย่างกุ้งยังคงชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการรัฐประหารนะครับ พร้อมร้องตะโกนว่า เราไม่กลัวโควิด แล้วทำไมเราต้องกลัวรัฐบาลทหารพม่าด้วย แล้วก็ยังร้องตะโกนอีกว่าการปฏิวัติต้องมีชัย นะครับ ทีนี้ผู้ประท้วงบางคนก็ถือคบไฟล่ะครับระหว่างการชุมนุมประท้วง ที่นำโดยกลุ่มผู้หญิงที่ถือป้ายมีข้อความเขียนว่าการโจมตีของราชินีปานตะวันแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของย่างกุ้ง ซึ่งอาจอ้างถึงราชินีผู้เป็นตำนานในการยกย่องว่ามีความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ แล้วก็มีความสามารถในการปกป้องอาณาจักร ทีนี้ทางด้านสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองระบุว่า กองกำลังความมั่นคงของพม่าได้สังหารผู้คนไปมากกว่า เก้าร้อย คนแล้วก็ควบคุมตัวอยู่ในคุกอีกหลายพันคนครับ นับตั้งแต่การรัฐประหารแต่ว่ารัฐบาลทหารพม่านั้นโต้แย้งยอดผู้เสียชีวิตแล้วก็ระบุว่าฝ่ายกองทัพก็มีผู้บาดเจ็บล้มหายตายจากไปเหมือนกัน ทีนี้จากการประท้วงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ผู้ชุมนุมประท้วงมักจะเผชิญกับลูกกระสุนจริงแล้วครับ ซึ่งผู้ชุมนุมประท้วงบางคนหันไปจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธเหมือนกันเพื่อรับมือกับกองทัพพม่า มีการต่อสู้ปะทะกันในหลายพื้นที่แล้วก็ทำให้ผู้คนหลายหมื่นคนต้องพัดบ้านพัดเมืองไปแล้วในช่วงเวลานี้ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพม่ายังคงสูงอยู่โดยสำนักข่าวต่างประเทศคาดการณ์ว่า เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ศพสูงเป็นประวัติการณ์ ตั้งแต่มีโควิดระบาดในพม่ามา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สุสานเยเวในนครย่างกุ้งเมืองใหญ่ที่สุดของพม่านะครับ เจ้าหน้าที่ที่ทำพิธีฝังศพประมาณ สองร้อย ครั้งต่อวัน ขณะที่สุสานอีกสองแห่งในเมือง ก็มีศพถูกเผาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ศพต่อวันนะครับ โบเซ็งอายุ ห้าสิบสอง ปีผู้ให้บริการขนส่งศพเพื่อการกุศลก็บอกว่า เราต้องขนศพไปยังสุสานต่างๆเราเดินทางมากกว่า สี่สิบ เที่ยวต่อวัน พอเห็นศพที่สุสานผมคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว ทั้งคนจนคนรวยเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากมายก่ายกอง ขณะที่ทีมอาสาสมัครของเขาเนี่ยมีเพียง สิบแปด คนก็ต้องการอาสาสมัคร มาช่วยงานเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าทีมงานไม่สามารถที่จะรับมือผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นได้ในช่วงเวลานี้แล้ว ที่เมืองมันดาเลย์เมืองใหญ่อันดับสองของพม่าเจ้าหน้าที่จากสุสานเอยิงไนก็บอกว่า เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ได้เผาไปแล้ว หกสิบสาม ศพ ทั้งหมดต้องสงสัยว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจ้าที่สุสานเอยิงนายก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้รู้สึกกังวลแล้วครับ แต่จำเป็นต้องให้บริการประชาชน นะ ที่นี่ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ป่วย ติดโควิด สิบเก้า ในพม่านี่เพิ่มสูงมากขึ้นเลย โดยมีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง เจ็ดพันแปดสิบเก้า คน ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเชื่อว่าจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อสูงกว่าที่ทางการรายงานอีก เพราะการตรวจหาเชื้อได้หยุดชะงักไปหลังจากที่ทหารพม่าเข้ายึดอำนาจ เพราะว่าแพทย์ล่ะครับ จำนวนมากเลย ร่วมขบวนการอารยะขัดขืนไม่ไปทำงานที่โรงพยาบาลของรัฐล่ะครับ เพื่ออะไรเพื่อประท้วงการรัฐประหาร นะครับก็เลยทำให้มีผู้ป่วยผู้เสียชีวิต น่าจะสูงกว่าที่รายงานมาอย่างแน่นอนนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพม่า รวมทั้งการสู้รบจากกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ ยากที่จะแก้ไข ในช่วงเวลาอันสั้นนี้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ